มีการ เจอวิญญาณซึ่ง อยู่ดีๆแบบไม่เคยเป็นมาก็เจอค่ะเป็นตนเลยค่ะไม่ใช่ความฝันมาอยู่ข้างๆหนูมาจับมือหนู เกิดที่เชียงใหม่จริงๆหนูไม่ได้อุปทานไปเองหรือว่าอะไร แต่ว่าสิ่งที่หนูเห็นน่ะคือใช่เลย อย่างกรณีที่เชียงใหม่ หนูไปทำบุญที่นู่นแต่ด้วยความที่หนูไปกระทันหันโรงแรมในตัวเชียงใหม่เต็มหมดเลยค่ะหนูจองที่พักไม่ได้แล้วก็ไปได้ที่ปานวิมาน วันแรกที่หนูไปถึงหนูสวดมนต์ไหว้พระทุกก่อนนอนทุกคืนแล้วหนูจะแขวนพระ ประมาณตี 4หนูมีความรู้สึกว่ามีคนจับมือหนูแล้วก็ออกไป แล้วก็เขาจะประคองสองมือไว้ค่ะแล้วสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือจะเป็น คุณยายแก่ๆค่ะหรือว่าอุ๊ยอะไรที่มัดผมจุนั่งพับเพียบอยู่อะค่ะแล้วหนูบอกว่า อะไรก็ตามแต่ที่นำพายายมา หนูรู้ว่ายาย ก็ไม่ใช่สัมภเวสีแน่นอนเพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบุญ มาตลอด บุญกุศลที่หนูมีหนูก็จะให้ยาย อุทิศส่วนกุศลให้ยายแล้วพรุ่งนี้หนูก็จะไปทำบุญหนูก็จะเอามาให้ยายด้วย แล้ว พอทำบุญเสร็จกลับมาแม่ชีบอกว่าโรงแรมไม่ได้ตั้งศาลให้เลย หนูก็ไม่รู้อะไรหรือว่าหนู อุปทานไปเองเพราะกินยามากไปหรือเปล่าคะ
ก็ถ้ามาถามพระอาจารย์นะ คือในสภาวะตอนนี้กายก็อ่อนแอใช่ไหม จิตใจก็อ่อนแอ ฉะนั้นดีที่สุด คุณโยมจะต้องไม่มาหมกมุ่นเรื่องพวกนี้ เพราะถ้าหมกมุ่นเรื่องพวกนี้นะ เดี๋ยวโยมจะทุกข์มากกว่านี้อีก100 เท่าท้าให้ตรงนี้ ถ้าอยากหายนะคุณลืมไปเลยเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคุณดีลีทออกจากชีวิตไป อย่าให้มากวนจิตกวนใจเพราะอะไร นี่มันเป็นช่องทางที่คนกำลังจิตมันอ่อนไหว นะจิตกำลังอ่อนไหวเดี๋ยวคนก็จะนำเสนอ คนนำเสนอ ข้อเสนอพิเศษนะคือเทพจากตรงโน้นเทพจากตรงนี้ก็จะมาอยู่กับโยมมาอยู่กับโยมมาอยู่กับโยม และทีนี้โยมจะเมามันไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะหนึ่งทั้งโรคเดิมโรคเก่าโรคใหม่โรคจิตใต้สำนึกโรคกังวลยังไม่พอเทพก็ยังได้วีซ่ามาอยู่กับโยมอีกโอตาย ฉะนั้นถ้าโยมอยากหายจากโรคนี้ คำตอบสั้นๆจากพระอาจารย์นะ มาฝึกปฏิบัติธรรมเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อออกจากความกังวลบรรดานี้ทั้งหมด ซึ่งมันตัดฉับโรค ซึมเศร้าได้ส่วนเรื่องผีเรื่องวิญญาณเอาออกจากชีวิตให้เร็วที่สุด เพราะถ้าเข้ามาสู่ชีวิตแล้วจากนี้เป็นต้นไปโยมจะยุ่งและบอกตามตรงโยมจะเสียเงินมาก บอกตามตรง
ค่ะ
อาจารย์ไม่โกหก
ใช่ค่ะ
นะ
พอพูดถึงเรื่องเงินแล้วเนี่ยค่ะพระอาจารย์คะก็หลายๆคนบอกว่ามีเงินก็สามารถซื้อความสุขได้พี่เขาก็พยายามที่จะซื้อความสุขไม่ว่าจะเป็นของแพงๆหรือของที่เป็น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
limited edition เป็นแบรนด์เนมต่างๆนานาแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขสรุปว่าเงินมันซื้อความสุขไม่ได้ใช่ไหมคะ
อือฮึ เจริญพร เงินนี่ซื้อความสุขได้ระดับหนึ่ง ความสุขมีอย่างน้อย3ระดับ 1สุขแบบมีเงื่อนไข คือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งจึงสุข เช่นเราอยากได้อะไรอย่างหนึ่งมากตอนที่เรายังไม่ได้มันนะเราท้าทายมาก พอได้มาปั๊บ บางทีไม่แกะกล่องเป็นเดือนเลยเอาวางไว้หัวเตียงนั่นแหละ พอตอนที่อยากได้เนี่ยนะมันอยากจริงๆพอสมอยากปั๊บมันกินเวลาแค่วินาทีเดียว แล้วเราก็อยากใหม่ ฉะนั้นความสุขชนิดนี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ท่านเรียกว่าเป็นความสุขเหมือน ปลามันได้ฮุบเหยื่อ เหยื่ออ้วนๆที่มันมาพร้อมกับเบ็ด นะพอฮุบไปแล้วปั๊บพอเขาดึงเบ็ดก็ทุกข์อีก นี่คือที่เราเจอ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอ่ะเป็นน้ำผึ้ง นะที่ฉาบอยู่บนคมมีดโกน เพราะมันไม่ใช่ความสุขล้วนๆใช่ไหมพอมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ปั๊บตอนมีมันก็สุขสักพักหนึ่งมันก็หายแล้วของเหล่านี้ก็ทิ้งเคเก้ไว้อย่างนั้นอ่ะใช่ไหม คนจำนวนมากเดินเข้าห้างสรรพสินค้า กลับมาพร้อม ห่อข้าวของเยอะแยะมากมายแล้วก็วางเป็นห้องเป็นห้องไม่แกะด้วยซ้ำแต่มีความสุขตอนช้อปปิ้ง ความสุขชนิดเช่นนี้เป็นความสุขเหมือนเราเติมน้ำมันลงไปในกองเพลิง มันไม่อิ่มไม่พอหรอกโลกฉะนั้นถ้าเราวิ่งตามมันไปมันก็ไม่จบ สองสมาธิสุขสุขจากการที่มีจิตสงบสดชื่นรื่นเย็นเหมือนมีธารน้ำพุอยู่ข้างใน สุขชนิดนี้จะประเสริฐขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเราจะปล่อยลงปลงได้เป็นธาตุวัตถุน้อยลง ไม่ค่อยอยากได้วัตถุอะไรเพราะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง สามนิพพานสุขเป็นความสุขทางปัญญา เกิดจากการที่มีปัญญาอย่างรู้ความจริงของชีวิตว่าอะไรเป็นเปลือกแล้วทิ้งเปลือกแล้วมาอยู่กับแก่น จิตใจก็บริสุทธิ์เป็นอิสระ เราต้องก้าวไปให้ถึงสุขที่สองสมาธิสุขซึ่งถ้าคุณโยมป่วยอย่างนี้แนะนำให้ฝึกสมาธิเพราะพลังของสมาธินั้นมันเยียวยารักษาโรคได้ในระดับหนึ่งอย่างน้อยมันขับสารพิษได้ นะมีงานวิจัยเยอะแยะที่ออกมา เดี๋ยวนี้มีฝรั่งเยอะแยะเช่นฝรั่งคนหนึ่งเขียนหนังสือชื่อ Buddha's Brain แปลว่าสมองของพุทธะอยากแนะนำให้ลองอ่านเป็นงานวิจัยที่ดีมากว่าคนที่มาฝึกสมาธิภาวนาแล้วมีผลข้างเคียงเป็นอะไรยังไงดีๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นก้าวจากสุขธรรมดาธรรมดาขึ้นมา ถ้าเราประเมินความสุขจากการที่มีวัตถุเงินทองเข้าของพระพุทธเจ้าคงสอบไม่ผ่านเพราะท่านไม่มีอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมครูบาอาจารย์สายวัดป่าคงสอบไม่ผ่านเพราะท่านไม่มีอะไรแต่ในความเป็นจริงปรากฏว่าท่านเหล่านั้นมีความสุขมาก ฉะนั้นความสุขในเชิงวัตถุก็มีระดับหนึ่งแต่ไม่ยั่งยืน นะก้าวขึ้นมาหาความสุขทางใจจากความสงบสดชื่นรื่นเย็นของจิตสูงขึ้นไปกว่านั้นไปหาปัญญาสุขสุขจากการที่ลอยพ้นจากกิเลสแต่ละชนิด เนี่ยพระอาจารย์ว่าคุณโยมมองโอกาสนี้เป็นโอกาสทองเลย ทางโลกฉันก็พร้อมหมดแล้วไม่มีอะไรท้าทายสำหรับฉันแล้วความท้าทายใหม่ของฉันคือปฏิบัติธรรม คิดอย่างนี้สิ ให้คิดอย่างนี้ แล้วโยมจะสามารถมองความป่วยเป็นโอกาสทองของการปฏิบัติธรรม
หนูเคยคิดฆ่าตัวตายนี่หนูบาปไหมคะ
เดชะบุญที่แค่คิดนะเพราะถ้าหนูทำนะเอาง่ายๆชาตินี้หนูมาเกิดในสภาพที่เป็นเศรษฐินี มีความพร้อมทางทรัพย์สินสมบัติขณะเดียวกันคุณโยมก็มีรูปเป็นทรัพย์นะคือเป็นคนหน้าตาดีบุคลิกภาพดีจิตใจดีสติปัญญาดี นี่แสดงว่าในชาติที่ผ่านมานะคุณโยมเป็นคนรักษาศีลเป็นคนปฏิบัติธรรม บุญนั้นถึงส่งให้เรามามีสภาพชีวิตเช่นนี้เราสูงกว่าคนทั่วไปกี่ร้อยกี่พันเท่าล่ะ ใช่ไหมเพราะเรามีบุญเดิมส่งมา ฉะนั้นถ้าเรามาดีขนาดนี้แล้ว เราเกิดน้อยอกน้อยใจในโชควาสนาของเราเพราะอารมณ์ชั่ววูบเกิดฆ่าตัวตายนะ คุณโยมรู้ไหมว่าโยมจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่นับแสนนับล้านชาติภพจิตวิญญาณซึ่งสูงที่สุดคือวิวัฒนาการมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนซึ่งบรรลุนิพพานได้ มันจะกลับไปวิวัฒน์ใหม่โน่นเริ่มจากเป็นจุลินทรีย์อะมีบาโปรโตซัวโน่นเลยล่ะเป็นสัตว์เซลล์เดียวใหม่แล้วก็โอ้โหล้านชาติภพอ่ะ ท่านบอกว่าอย่างนี้ใช้เวลาหลายกัปหลายกัลป์ กัปกันหนึ่งนานแค่ไหนโยมรู้ไหม จะเล่าให้ฟัง นะ ท่านบอกว่า มีแท่งหินอยู่แท่งหนึ่ง นะเป็นแท่งหินสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ ขนาดความกว้างความยาวเท่ากันทั้งหมด วางอยู่กลางท้องสนามหลวงแล้วกัน นะลูกนะเอาเป็นว่ากว้างคูณยาวเนี่ยด้านละ20 เมตร เป็นหินล้วนวางอยู่กลางท้องสนามหลวง100 ปีมีเทวดาเหาะมาตนหนึ่ง เอาผ้าขาวบริสุทธิ์มาลูบแท่งหินนั้นแล้วเหาะกลับ100 ปีเหาะมาอีกครั้งหนึ่งลูบอีกครั้งหนึ่งแล้วเหาะกลับ หินนั้นสึกกร่อนไปด้วยการ เช็ดของเทวดาอย่างนี้ลูก จนเหลือเป็นผงคลีธุลีดินนั่นคือระยะเวลาหนึ่งกัป หนูว่านานไหม
นานมาก
นานมาก
กว่าหนูจะเกิดเป็นคนมันนานขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเลยลูก
ห้ามคิดแล้วด้วยนะคะ
นะเลิกเลยครับเลิกเลยลูก
ไม่เคย
ฉะนั้นวันเวลานี้หนูเป็นมองให้เป็นโอกาสทองของการประพฤติปฏิบัติธรรมสินะอย่ายอมให้ความป่วยมากัดกินเราอยู่ฝ่ายเดียวบอกตัวเองว่าเอาแล้วนะแกเล่นงานฉันมามากแล้วจากนี้เป็นต้นไปฉันจะตั้งหลักฉันจะฟังพระพุทธเจ้า แล้วเป็นวันเวลาของการเรียนรู้ธรรมะ วันหนึ่งข้างหน้าปีหน้าเนี่ยโยมอาจจะเชี่ยวชาญธรรมะเป็นนักบรรยายธรรมเขียนหนังสือธรรมะก็เป็นได้ คนเรานะถ้าจิตตกให้ยกจิต ถ้าโยมจิตตกแล้วโยมป่วยโยมก็บอกโอ้ทำไมฉันมันเป็นอย่างนี้มันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรของฉันโยมคิดอย่างนี้นะความป่วยมันจะดีใจมากมันจะกระโดดกอดคอโยมแล้วโยมจะทรุดไปเลย แต่ถ้าโยมคิดว่า แกไม่ได้แอมฉันหรอกฉันไม่ใช่ผู้หญิงทั่วๆไปนะขอบอก แกป่วยเรื่องของแกไปฉันไม่สนฉันจะปฏิบัติธรรม ปลุกพลังบวกในตัวขึ้นมาแล้วบอกตัวเองให้สู้สู้สู้ มนุษย์จะวิวัฒนาการไปอย่างที่เราคิด คิดลบชีวิตลบ คิดบวกชีวิตบวก โยมจะให้ชีวิตเป็นยังไงต้องเลือกเองแล้วทีนี้ นะ
จันเชื่อแน่ว่าคำสอนของพระอาจารย์ในวันนี้นะคะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับคุณยูรินด้วยนะคะคงเป็นทั้งยาที่ชโลมทั้งกายและใจด้วยวันนี้เต็มอิ่มจริงๆเลยนะคะแล้วต้องขอบคุณพี่ยูรินที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับเราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะและกราบนมัสการพระอาจารย์ววชิระเมธีค่ะ
เจริญพร เจริญพร
จากเรื่องราวของคุณยูรินนะคะคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงของคนเราก็เกิดจากจิตใจของเราเองนะคะและถ้าหากคุณผู้ชมมีปัญหาสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ทางรายการของเราค่ะและไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้มานั่งพูดคุยกับท่านววชิระเมธีที่แห่งนี้ก็ได้นะคะกลับมาพบกับรายการเชิญตะวันกับท่านวได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้าทาง PPTV ช่อง 36 แห่งนี้วันนี้จะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ส่งเรื่องราวปัญหาของคุณมาให้เราได้ที่ รายการเชิญตะวันกับท่านว 21/18-21 ซอยศูนย์วิจัย ถนนพระราม 9 บางกะปิ ห้วยขวาง กรุงเทพ 10310 หรืออีเมล tanwadaily@gmail.com คุณอาจจะได้เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสถามปัญหาที่แก้ไม่ตกของคุณ ได้ส่วนตัวกับท่านววชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายค่ะ ติดตามรายการผ่านอีก2ช่องทางได้ที่ Facebook เชิญตะวันกับท่านวอ และ Instagram @tanwadaily อย่าลืมส่งปัญหาของคุณเข้ามานะคะ อย่าลืมว่าปัญหาของคุณจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอ และไม่มีอะไรในโลกที่แก้ไขไม่ได้